สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องมนโอมและช่องป้าแต๋นชาแนลทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ FC ครับ คลิปนี้ก็มีคำตอบนะครับ นะ หลังจากที่ มีคนถามมานะครับว่า ไม่รู้ว่าไม่พอใจอะไรผมนักหนานะครับคนคนนั้นก็คือนาทีนะครับ นะก็เห็นไลฟ์สดนะยังไม่ลงหรอกนะก็มาทำคลิปนี้ให้ นาทีมาฟังคลิปนี้นะครับ ว่า ทำไมลุงช่างนะครับ ไม่พอใจนะครับ ในพฤติกรรมแล้วก็การกระทำของนาทีค่อยบอกใช่แล้วนะครับ ว่าทำไมลุงช่างถึงไม่พอใจนะครับ ก็คือนะครับ เหตุผลนะครับง่ายๆ คือช่องอื่นนะครับ ช่อง YouTube ช่องอื่นเนี่ย เขาจะทำคลิปแบบเมาะๆแม่ๆนะครับไม่มีประเด็นดราม่าอะไรนะครับ นะไม่ได้ไปสร้างเรื่องวุ่นวายอะไรให้ใครต้องมี ดราม่า นะ ไม่มีใครจะต้องวนเวียนมาด่าลุงช่างป้าสวนผักนะครับ แต่ช่องนาทีค่อยบอกเจ้าแล้วนี่นะครับบอกยังไงก็เหมือนเดิมนะครับนะบอกให้หยุดก็ไม่หยุด บอกให้เลิกทำก็ว่าเป็นสิทธิ์ของผม นะ FC ครับ ทำคลิปไปเสยผมไปนะครับนะ ก็คือที่มานะครับของคำว่าไม่โอเคนะครับไม่โอเคกับ เรื่องที่พี่นาทีทำนะ พี่นาทีก็รู้นะครับว่า ถ้าทำประเด็นดราม่านะครับทัวร์ก็จะมาลงลุงช่างป้าสวนผักนะ พอหลังจากนั้นพี่นาทีก็จะออกมาแก้ตัวนะครับ นะแก้ตัวว่า ไม่เกี่ยวกับผม ผมทำอะไรผิดมันไม่เกี่ยวกับผม นะ ก็ลองให้พี่นาทีไปทำชีวิตนะให้ FC ไปติดตามชีวิตพี่นาทีนะไม่ต้องมาติดตามนะครับ พี่นาทีไม่ต้องมาติดตามชีวิตลุงช่างป้าสวนผักขนาดนั้นนะครับ ไปทำมาหากินเรื่องอื่นนะครับ ถ้ายังมาวนวนเวียนเวียนนะครับกับเรื่องราวของลุงช่างป้าสวนผักนะครับ พี่นาทีก็มีคำตอบในใจของพี่นาทีอยู่แล้ว ว่าจะมายุ่งวุ่นวายรักนักหนานะครับ นะ ถ้าพี่นาทีเลือกที่จะไปพูดคอนเทนต์เรื่องอื่นนะครับโดยที่ไม่วนเข้ามากับ ลุงช่างป้าสวนผักเนี่ย ลุงช่างป้าสวนผักจะไม่พูดสักคำนะครับ เพราะฉะนั้นพี่นาทีมาฟังคลิปนี้นะพี่จงเข้าใจเสมอว่า สิ่งที่ลุงช่างไม่พอใจนะแล้วก็ไม่ชอบ นะในการกระทำของพี่นาทีก็คือการที่จะต้องมาปั่น คลิป สร้างประเด็น สร้างเรื่องราวดราม่าเกิดขึ้นในแต่ละวัน พี่นาทีอยู่ 4-5 กลุ่มตรงไหนก็ลุงช่างไม่ได้สนใจหรอกครับ ไม่อยากรู้นะครับ นะจะไปปั่นอยู่ที่ กลุ่มไลน์กลุ่มไหนก็แล้วแต่พี่นะไม่เกี่ยวกับลุงช่าง ไอ้คำว่าไม่เกี่ยวนะครับของลุงช่างก็คือลุงช่างไม่ได้ไปสนใจนะว่าพี่นาทีอยู่ในกลุ่มไลน์กลุ่มใครนะครับจะไปพูดหลังบ้านอะไรกับใคร นะอันนี้ไม่อยากยุ่งนะครับและก็ไม่ยุ่งด้วยนะครับ อย่างประเด็นนี้เหมือนกันนะครับ ประเด็นที่พี่นาทีกำลังพูดกำลังถามเนี่ยว่าทำไมลุงช่างไม่พอใจพี่นาที นะคลิปนี้ก็มีคำตอบ ถ้าอยากให้ลุงช่างนะ ไม่พูดถึงพี่นาที เพราะทุกวันนี้ก็ไม่พูดถึงอยู่แล้ว เพราะว่าตั้งแต่ที่ลุงช่างประกาศออกไปว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับ พี่นาทีอีก ก็เป็นฟางเส้นสุดท้ายที่เราพูดไปแล้ว ว่าไม่อยากจะยุ่ง แต่หลังจากนั้นนะ พี่นาทีก็ไม่เคยหยุดนะครับ ก็ยังวนเวียนเข้ามาอยู่ในเรื่องราวของลุงช่างประสนผัก ไม่รู้อะไรนักหนานะครับ ถ้าพูดอย่างนี้นะครับ พี่นาทีก็จะเอาไปพูดอีกนะครับว่า อ้าวที่คนอื่นยังพูดได้ ทำไมผมพูดไม่ได้สิทธิ์ของผมมันเรื่องของผมช่องของผม ผมจะทำอะไรก็ได้จะทำ20 30คลิปมันก็เรื่องของผม คนอื่นไม่เกี่ยว ผมมีสิทธิ์มีวิพากษ์วิจารณ์อย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยนี่คือวิธีการแก้ตัวแก้ต่างของพี่นาที ให้พี่นาทีไปดูนะอย่างช่องไอ้แฟมิลี่บ้านนามันเคยไปดราม่าอะไรกับใครไหม ไปดูอย่างช่องชัยพาโชคด้วย เขาก็ไม่ได้ไปทำดราม่าอะไรกับใคร ช่องแอนแฟมิลี่ก็ไม่ได้ไปดราม่าใครเสือพาไปยิ่งไม่มีใหญ่เลย ไม่มีผู้แม่นางหมิวก็ไม่เคยพูดอะไรให้ใครป้าไทยบ้านย่าอาชิ ทุกคนอยู่บอมแม่แม่ อยู่กับงาน สนุกกับงาน อยู่กับงานพัฒนาเนี่ย ในพื้นที่เนี่ย แต่เวลาพี่มา พี่นาทีมาพี่นาทีก็มาปั่น ปั่นปนกับคอนเทนต์ดราม่าปั่นเรื่องราวคนนั้นคนนี้ปนปั่นเข้าไป ทำไมลุงช่างถึงไม่ให้พี่นาทีเข้ามาในพื้นที่เพราะพี่นาทีเป็นอย่างนี้ไง พี่ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอว่าทำไม ลุงช่างถึงไม่ค่อยชอบถึงไม่ค่อยพอใจพี่นาที เพราะพี่ไม่ฟังไง พี่ก็จะบอกว่าลุงช่างไม่ฟังคนอื่นนะไม่เคยฟังใคร ก็จะบอกว่าลุงช่างเนี่ยเป็นที่ลุงช่างเนี่ยไม่ฟังใคร ลุงช่างก็ฟังทุกคนนั่นแหละ ถ้างั้นก็ไม่อยู่มาถึงทุกวันนี้หรอก ไม่อยากให้มีประเด็นดราม่ากัน อยู่กับงานสนุกกับงานให้ FC ดูการพัฒนาพื้นที่ไปในแต่ละวัน แต่พี่นาทีไม่ใช่ เช้ามากูเอาแล้ว เช้ามากูเอาแล้วใครคุยกับใครใครด่ากับใครใครประเด็นอะไรกับใคร นู่นเชื่อมโยงมาหาคนนั้นคนนี้ เกาะกระแสไปวันๆ ปากก็บอกว่าจะไปทำแพ ไหนล่ะคลิปแพพี่อะ ไหนคลิปทำแพพี่อะ ผมจะไปทำแพที่กาญจนบุรีลุง มาลาซะดิบดีไปลามาไหว้ ทำอะไรอะแพอยู่ไหนตอนเนี้ย ไหนธุรกิจแพพี่น่ะ ที่พี่จะไปทำแพเมืองกาญน่ะอยู่ไหนคลิปพี่ลงบ้างไหมอะ เวลาพี่ทำแพพี่ก็ทำคลิปลงไปสิตอกตะปูกี่ดอกใช้เชือกมัดไปกี่เส้น นะใช้กอไผ่ไปกี่ต้นใช้ถังไปกี่ใบพี่ก็ทำไปสิลองทำดูสิว่า FC จะเข้าไปดูไหม พี่ยังไม่ได้ทำเลยพี่คิดไปก่อนแล้ว FC ไม่ดู FC ไม่ดู แต่พอพี่วนมาเรื่องลุงช่างป้าสวนผัก กลับมาเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิม แล้วก็อ้างสิทธิ์ มันเรื่องของผมช่องของผม คนอื่นยังพูดได้ทำไมผมจะพูดไม่ได้ มีอยู่แค่นี้ครับ หรือลุงช่างพูดไม่จริง ถ้าลุงช่างพูดไม่จริงออกมาเถียง ก็ออกมาเถียงอีกเพราะอยากมีดราม่า เรื่องง่ายๆแต่ทำทีเป็นไม่เข้าใจ ทั้งที่เข้าใจ แต่ทำเหมือนไม่เข้าใจ หลอก FC ไปวันๆเอาดีเข้าตัว พูดเอาดีเข้าตัว ผมห่วงลุงช่างอย่างนั้นห่วงป้าสวนผักอย่างนั้นอย่างนี้ผมยังมีความปรารถนาดีลุงช่างป้าสวนผักอย่างนั้นอย่างนี้ ถ้าปรารถนาดีก็อยู่มอมแม่แม่ วันที่มาลา ลุงช่างก็บอกสะกดเป็นไหมคำว่าอยู่มอมแม่แม่ แล้วทุกวันนี้อยู่มอมแม่แม่ไหม ไม่อยู่ พอมีประเด็นอะไรเกี่ยวกับสี่กอมั่ง เกี่ยวกับจำปาดงมั่ง มันทุกวันอ่ะมันทุกวันอ่ะ คลิปไม่มีอะไรหรอก ไปดูคลิปคนนั้นมาไปดูเรื่องราวคนนั้นคนนี้มา ต่อเป็นเรื่องราวเดียวกัน มีแต่ประเด็นดราม่าทั้งนั้นวันๆ นะ ถ้าพี่นาทีไปทำคลิปอ่ะ พี่บอกว่าพี่จะไปทำธุรกิจทำแพที่เมืองกาญจน์พี่ก็ไปทำคลิปทำแพแหละพี่สร้างแพยังไง พี่จะเรียกลูกค้ามายังไง พี่จะเรียก FC มายังไง พี่ไม่ต้องห่วงหรอกว่าฐาน FC ลุงช่างป้าสวนผักจะอยู่ยังไง ลุงช่าง ป้าสวนผักต้องดูแลฐาน FC ครับหัวปั่นก็เพราะพี่มาปั่นอยู่นี่แหละ นะมันไม่ใช่การกระทำของลุงช่างป้าสวนผักเลย ถ้าลองพี่อยู่เมาะๆแม่ๆไม่พูดไม่สร้างประเด็นไม่สร้างดราม่าขึ้นมา FC เขาก็อยู่เงียบๆดูคลิปการพัฒนาพื้นที่ไป ไม่เห็นจะต้องไปปั่นเหมือนพี่เลย ทีนี้อย่ามาถามนะว่าทำไม ไม่เข้าใจว่าทำไมลุงช่างถึงไม่พอใจผมนักหนา ไอ้ที่ไม่พอใจก็เพราะพี่ไม่เคยฟังลุงช่างเวลาเตือนก็ไม่เคยฟัง อ้างสิทธิ์แต่ว่าช่อง YouTube เป็นของตัวเอง ก็มันเป็นอย่างนี้ไง คำว่ารักษาฐาน FC เนี่ย พี่นาทีรู้เหรอว่าฐาน FC ลุงป้ามันมีกี่คนกี่ท่าน ไม่มีใครรู้จักหรอก นอกจากแอดมินบริษัทแหละที่มี FC ส่ง สั่งสินค้ามา แอดมินก็เก็บข้อมูลไว้ จะมากจะน้อย มันอยู่ที่ฐานข้อมูลอยู่ที่บริษัทอยู่แล้ว พี่นทีไม่ต้องสู่รู้หรอกไม่ต้องทำมาเป็นรู้หรอก พี่ไปดูแลธุรกิจของพี่นั่นแหละ ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมาวุ่นวายนะ ถือว่าตัดขาดจากกันแล้วก็ไม่ต้องมายุ่งมาวุ่นวายนะ ถ้านับแต่วันนี้ชั่วโมงนี้ถ้าพี่ไม่มาวุ่นวายนะลุงช่างป้าสนผักโดยเฉพาะลุงช่างนี่แหละ นะ คือไม่โอเคอะนะบอกตรงแล้วว่าลุงช่างไม่โอเคกับพี่นทีเลยตอนนี้ เพราะเราคนโตกันแล้วโตๆกันแล้ว นะ โตๆกันแล้วไม่ใช่เด็กแล้ว พูดอะไรก็ควรจะเข้าใจนะว่า ความต้องการของลุงช่างที่อยากจะอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆเนี่ยอยู่แบบสงบนะ ไม่อยากจะไปวุ่นวายอะไรกับใคร ถ้าวันนี้พี่ไม่พูดเรื่องไอ้เกี่ยวกับไอ้อะไรไลน์กลุ่มไลน์อะไรเนี่ยแล้วพี่จะพูดทำไมในช่องพี่อ่ะ พี่จะทำคลิปออกมาทำไม ให้มันเป็นประเด็น นะ ยังไม่รู้ตัวอีกเลยว่าทำไมลุงช่างถึงไม่ค่อยชอบนิสัยพี่ ก็มันเป็นอย่างนี้ไง ทีนี้คงเข้าใจแล้วนะว่า ถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวทำคลิปออกมาอีกนะ ถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวทำคลิปให้ดูอีกว่าทำไมลุงช่างถึงไม่ค่อยชอบ นะพี่นที ไม่ชอบเพราะพี่เป็นคน คุยไม่รู้เรื่อง พูดเอาดีเข้าตัว สร้างแต่ประเด็น วันๆไม่ทำอะไร หาแต่เรื่องราวมาพูดในคลิปในช่องตัวเอง เรียกยอดวิว อยู่เมาะๆแม่ๆไม่เป็น ทำเหมือนคนอื่นไม่เป็นอ่ะ